หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง สุดยอดเพลงอีหล่า สวัสดีครับพ้อกับผู้บ่าวฟังลำ เมื่อคืนจะ ฝนตกอีหล่าก็ไปเล่นอยู่ ตลาดฟิงสู้ฟัดนะครับก็ได้จุดธูปจุดได้ขอ ฝนหยุดคือเก่าครับมื้อนี้ก็อย่าลืมก็ไปให้กำลังใจอีหล่าครับ อยู่ระยองครับตลาดเช็คอิน 12.5 นิคมพัฒนาครับ ทางผมก็บ่อยไปครับโอ้ยงานหลายๆสี่เที่ยวครับวันเดียวครับเนี่ย ถ้าขึ้นคลองอยู่ ก็อยู่ในหัวใจคือเก่าครับก็ เบิ่งในโทรศัพท์เอาเนาะในคลิปต่างๆคลิปพ่อเอก พ่อพี่มันอิง หลายๆคนครับ หลักๆกับพ่อเอกอะครับ ก็มันขึ้นมาไล่เพิ่นก็หลายเด้เพิ่นมานเด้ โอ้อยากไปหาอยู่แล้วอยากได้เสื้ออยากไปจับมือหน่อยๆแต่หัก ทางไอ้ระยองครับ อย่าลืมก็ให้ไปให้กำลังใจลูกสาวครับจังละตั้งใจกันหลายๆลูกสาวหลาเฮา นี่ครับก็มาทาขึ้นของโอ้อากาศร้อนครับ ฝนจะตกเด้อมื้อให้ลูกสาวเล่นแบบสบายๆ นี่ครับอยู่ หลบแดดอยู่ครับ ก็เดี๋ยวก็สิไป ขึ้นของต่อเนาะ ครับเพิ่นเอิ้นขึ้นของแล้ว ความฮักความแพง ที่มีแก่ลูกสาว พ่อแม่ๆเนาะ ครับเอ้ยครับเสียสีโอ้ยเสียสีครับ ถอยรถกัน มีกำลังใจครับนี่ข้างหลังกำลังใจ สาวหลา อันนี้ก็ครับ ถอยรถกับมันยาวมันยาวต้องตีโค้งนะ คอหักสายบรรทุก <laughs> ก็ได้มีกำลังใจและมีหลายครับไปสู่การสู่งาน ฟังเพลงฟังหยังขับรถไปเนาะ ฟังเพลงมันม้วนๆเขาอีหล่า โอ้ยาวอีก18 ล้อ ก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษ ก็บ่ค่อยมีเวลาครับที่เพราะต้องเดินทางนะครับเนาะ เดินทางขับรถอันตรายเนาะก็บ่ได้ กันโดนมาเชียร์กับพี่น้อง รอกับ FC ช่วงนี้บ่ค่อยได้เห็นผมปานใดครับ2 เดือนแล้วไม่ไปหาอีหลาเลย ก็คิดฮอดอยู่ ก็ค่อยกำลังใจพัน คลิปเพลครับบ่ข้ามโฆษณา ถือว่าเป็นมาลัยน้ำใจ อีกอย่างหนึ่ง เบิ่งคลิปนี่ห้ามโฆษณาห้ามข้ามนะครับแบบว่า สมมติว่าเบิ่งไปครับก็ ผมก็เปิดไปเรื่อยอะ เปิดไปกับบ่ข้ามโฆษณาเป็น ถือว่าเป็นมาลัยน้ำใจอีกอย่างหนึ่งครับ ในช่อง YouTube ของพ่อเอกเด้อ อย่าลืมไปติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official แฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนสินค้าลูกสาวครับ รัตนาพรแบรนด์ มีแต่ แนวตะหักตะสั่ง เสื้องามๆนะครับก็ มันมีหลายตัวครับก็เนี่ยอันนี้มาห้อยไว้เสื้อแล้วก็มันมีอยู่ในไอ้รถกระบะอีกคันหนึ่ง กระบะส่วนตัวแหละมันเอาไว้ไปเบิ่งลูกสาว เอาไว้นี่มันอย่ามันเปื้อน ก็จอดถึงครับก็รอขึ้นของนะครับเนาะ รอขึ้นของ พักรถพักใจ นี่ครับบรรยากาศ ค่ำๆ ช่วงนี้ก็ว่าค่อยเปิดเบิ่งคลิปพระเอกด้วยว่า เราจอไอ้นี่เพิ่งจอดรถหันครับ ใช่ไหมนะ โอเค ครับเดี๋ยวก็ รอขึ้นสินค้าก็ สิเบิ่งคลิปพระเอกกันนะว่า อย่าออกจากรีสอร์ทยัง กลับไปหนางานยัง เมืองคู่มือครับมือไปเบิ่งน้องมารับ นี่ผมครับ ถ้าว่าเกิดมาผมว่าเพื่อติดตามไผปานนี้ก็ คันงานบ่ยุ่งนี่ผมไปทุกเวทีเลยไอ้ช่วงโซนในภาคไอ้ตะวันออก ภาคไอ้หมดระยองชลบุรีช่วงนี้ แล้วช่วงนี้งานหลายครับออเดอร์เขาช่วงสงกรานต์ ออเดอร์ห่างหลายก็เลยบ่ได้ ไปไม่ได้ไปสักเท่าไหร่ครับ แต่พอ FC พ่อแม่เพิ่นก็บอกเอ้า มาทุกวันเลยมาก่อน <laughs> ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาครับเพิ่นก็ถามหาอยู่ ก็อยากไปอยู่เนาะโอ้ยไผสิบ่คิดฮอดลูกเต้า จะหักไปแห้งไปใจ วันทางพ่อแม่เพิ่นก็ทางบ้านฮักบ้านเนี่ยเพิ่นก็ไปให้กำลังใจลูกสาวหลายอยู่ เราก็ได้ไปเบิ่งคลิปเนาะ เวียกงานการแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะมัน ก็อิจฉาเพิ่นคือกันล่ะ <laughs> อยากไปอยู่ บ่อยากไปอยู่ แต่งานกับคนแล้วครับนี่ 4-5 โมงแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ที่กำลังสู่การสู่งานครับ ว่างๆจะไปให้กำลังใจลูกสาวก็ได้เนาะ เพราะว่างจากการงานบางคนไปบางคนก็ไปงานบุญทีเดียวงานบุญพุ่นเด้ไอ้บุญกฐินนี่ผมมีตั้งเป้าว่าสิลา 4-5 มื้อพุ่นเด้ ไปบุญกฐินอีสาน ลูกสาวเนี่ย ปีเดียวไปครับม่วนม่วนแห้ง ปีใหม่ไปกับม่วนแห้ง คนหลายร้อยคนแล้วไปร่วมตัวกันหัวใจเดียวกันไหมคืออีหล่าไหมคือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่า หายากเลยครับ มีทุกวัยบ่แม่นมีแต่ผู้เฒ่าไผว่ามีแต่ผู้เฒ่า ผู้บ่าวผู้สาวก็มีหนุ่ม กลางคนมีเบิดเด็กน้อย ที่ผมไปสัมผัสมาแต่ทุกเวทีทุกไอ้สนามเนี่ยมา แต่ช่วงปีแรกๆก็บ่ได้ค่อยได้ติดตามแบบว่า งานแล่นต่างจังหวัดครับมันก็บ่ได้บ่ค่อยเห็นผมไปช่วง ไอ้แบบ อีหลาเช็คไมค์เช็คเสียงเนาะก็ได้กลับแล้วก็ไปรายงานต่อต่างจังหวัดครับ ก็เลยบ่ได้ พ้อ บ่มีหมู่มีพวกบ่ได้ <laughs> บ่ได้รู้จักไผ ก็มีช่วงนี้ครับหมู่ไปเรียนแทนกับปัตตานีก็บ่ได้ไปก็ มีเวลาอยู่กรุงเทพก็บ่ได้ไปหาเพิ่นเนาะดูๆ ก็ได้สัมผัสหลังเวทีและสัมผัสโอ้หลายๆผมน่าฮักครับคือว่าน่าฮักอีหลี คันไผบ่เคยไปต้องไปสัมผัสครับ สัมผัสมือหน่อยๆเพิ่นน่ะ น่าฮักแฮง เป็นกันเองนะนักร้องยังเป็นดังก็ดอกยังเป็นกันเอง อย่าลืมอย่าพลาดครับมื้อแลงครับมื้อแลง ระยองครับตลาดเช็คอินครับ เพิ่นเขียน 12.5 นิคมพัฒนาไปเนี่ย ทางระยองครับ พ่อแม่เพิ่นก็หลายทางระยอง จะไปให้กำลังใจลูกสาวแต่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับทุกการเดินทาง อยู่ดีมีแห้ง ข้ามฟังเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ครับสบายดีครับผม อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับพ้อกันครับว่างๆเจอกันสวัสดีครับ ผู้บ่าวฟังลำเด้อ